สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Prin.J จันทรส อยู่ม.2/7 เลขที่ 7 วันนี้ผมจะมานำเสนองาน 04 My Vlog My Learning จากทริปบางแสนครับ
The skyscrapers causing vertigo. The countdown begins in
ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปสถาบันวิทยาศาสตร์ แห่งชาติทางทะเล มหาวิทยาลัยม.บูรพา ซึ่งเป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุดของบ้านผม
27 days alone means 20 million ways to cope without
ครับ ในตอนนี้ครับเราได้เดินทาง ถึงสถานีรถไฟฟ้าศรีกรีฑาเป็นที่เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นไปบนถนน มอเตอร์เวย์เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิครับ
Love-struck girl, I tease her, thought I'd never be her. Quite the job you've done on me, sir.
ต่อจากนั้นเราได้ทำการข้ามสะพานแม่น้ำบางปะกง
In my mind, I'm working overtime to have you in my world.
ก่อนที่จะออกเดินทางเรามาถึงจุดพักรถบางปะกงขาออกครับ
Forced to get
วิ่งไปสักพักเราจะเจอกับจุดตรวจน้ำหนักรถครับ
The independent lady
ข้างๆคุณจะเห็นบริษัทเพเล็กซัสซึ่งเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับวิศวกรรมไฟฟ้าและช่างเทคนิคครับ ตอนนี้เราก็ได้ถึงชายหาดบางแสนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงม.บูรพาเราจะแวะกินข้าวกันก่อนนะครับ ที่ร้านอิ่มอุ่นบางแสน ที่นี่มีเมนูหลากหลายมากเลย สามารถสั่งที่ร้านหรือสแกนสั่งได้เลยครับ
Quite the job you've done on me, sir. You've been
เมื่อกินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราก็มุ่งตรงมาที่สถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติทางทะเลม.บูรพานั่นเองครับ
overtime to have you in my world.
หาที่จอดรถได้แล้วก็เข้าไปจองตั๋วกันเลยครับ มูลค่าทั้งหมด 200 บาทครับ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในนั้นครับ
By the phone like a high school movie. Dream at the shows you'll come running to me. Think I see you in the wings, but I'm hallucinating. What a reckless fever, love struck
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับการเที่ยวสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติทางทะเลม.บูรพาที่ไม่ได้เต็มไปด้วยความรู้แต่เต็มไปด้วยความสนุกประสบการณ์ที่ทำให้เราได้ค้นหาภายในวันนั้นครับ ใครที่ไม่อยากพลาดหรือเปิดประสบการณ์ทางวิทยาศาสตร์ทางทะเลไม่ควรพลาดนะครับ แต่ถ้าอยากมาจริงๆควรมาตอนเช้านะครับรถติดมากๆเลย เอาละครับคลิปนี้ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่ทุกคนได้เข้ามาดูคลิปของผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ